งนิ่งน้ำเงินนิ่ง
ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยเฮโลสารพังออกมาแล้วเว้ยนาวาศักดิ์สิทธิ์แสงเพชรก่อสร้างล่องน้ำแดงเปิดผายแรงไล่อัดไล่ฟัดไล่กี้กับ เจ้าแม่ประดูทองเปิดผายแรงจะแสงขึ้นมาเปิดผายแรงจะขึ้นมาบอกว่าหัวปลายท้ายเปิดหัวระเบิดท้ายส่งกระจุยกระจายกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายกระดออกมาแล้วไว้ล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงจะแสงเปิดผายแรงจะแสงว่ายังไงนาวาศักดิ์สิทธิ์แสงเพชรก่อสร้างมีแรงเท่าไรเปิดใบพายใส่ใส่กันออกมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเหลือคู่นี้เป็นเรือรอบรองชนะเลิศประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีนาวาศักดิ์สิทธิ์ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับเจอกับเรือดีฉลามลายไข่เค็มในน้ำเจ้าแม่ประดูทองหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอยู่ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นเปิดไปผายแรงแซงนำมาแล้ว
แซงนำมาแล้วเอาละเว้ย เอฟ ซี ทั้งหลายมาแล้วมาแล้วผู้กองโก้คนโก้ของน้องๆทหารเรือมาแล้วว่ายังไงกันนะนี่หัวเรือสูสีสมันเกินเสมอกันฉลามไหลบางชนดูเหลื่อมน้ำนิดว่ายังไงนาวาศักดิ์สิทธิ์วันวันนี้หมายมันปั้นมือแล้วกันจะเข้าชิงได้จะเข้าชิงได้ขณะนี้ก้างชิ้นใหญ่อย่างเจ้าแม่ประทองเจ้าแม่ประทองเริ่มตีแรงแซงหนีขึ้นมาแล้วเว้ย
เขาบอกว่าจะหนีไปไหนเจ้าแม่ประดูทองจะหนีได้ไหมได้นาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ให้คำตอบตามสายตาตอนนี้เหลือมือมาร่องน้ำแดงในน้ำของเรือนาวาศักดิ์สิทธิ์แต่เจ้าแม่ประดูทองก็ขอขอขอเอาด้วยออกมามามาแล้วจ้า
ร้อยเมตรสุดท้ายเขาเส้นชัยนาวาศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งจะแสงที่แห่งจะแสงมาเบิ่งกันว่าเจวาจะแสงนาวาจะแสงนาวา
จะแสง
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 แล้วเรือทั้งสองลำก็วิ่ง
พรวดเข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ